นั่นคอยสิลงสงพระอันนี้ชุ่มน้องกำลังสิเมื่อนี่ยังบ่ทันแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะทั้ง
จะว่าไปฮอดบ่อน บ้านครับ
ใช่โซ
ฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ
เออคอยสิถ่าลง
พ่อๆกับสองน้องแทน
เออใส่รถบาทน่ะก็เดียวแต่งให้เบิดแหละ
คือบ่ขี่รถสายทางเนาะ
พูนพี่น้องตาแว่นก็ไปพ่อตาแว่นไปไผไปนั่นปืนตื่นมาผัดหนาวเด้พี่น้อง
ขาตั้งขาตั้ง
เออเขาน้องก็สิกลับแล้วยังเอารถเอาล่างข้าเจ้าอยู่นี่
พูนพี่น้อง
ใส่รถบาทนะท่านเขาแล้วไปแล้ว
เป็นขี่รถไฟ
ไปนี่แหละ
ไอ้อ้วนจะกลับละ
ไผออกเบิดมาไผ
มื้อแน่บักอ้วนน่ะบ่หนาวติหำ หนาวหรือบ่หนาวคันหนาวแล้วเอื้อยสิแก้เสื้อให้ใส่
ไปไม่หนาวเหมือนกัน
กันจังหวะยังวะ
ชอบเย็นๆ
แล้ว งาน
ป้า
กันได้จังหวะ
เอา
ถ้ามันบ่จับใกล้บุญกูจังว่าเนาะ
ยับออก มันเออตัวนั้นเออเข้า
คือเก่าเลยป้า พ่อเก่าเฮ็ดงาน
เออ
กันว่า มือใดงานก็ต้องไปเฮ็ด
ไปนี่ก็สิร่วมเทศ
บ่จะไปมุกก่อน
ไป
ท่านบอกอันนี้บัด
มื้อนี้พี่น้องตื่นมาพัดลมหนาวเซย
มือละพันถูกมือหาบ่ได้ไปเฮ็ดงานบัด
บัดสิได้เงินเนี่ยคุณเปิดสีแดง
นั่นแหละจังหวะ
อันนั้น
จังว่า ไปนอนลงสักวัน
ตอนมุก คืนหนึ่งสองคืน
แต่ปล่อยกลับพุ่น
โอ้ยอีพอตาได้ซะ
เดี๋ยวลงไปบอกเพิ่นก็ได้ลงไปบอกเพิ่นก็ค่อยไป
พี่น้องลมหนาวเซย
ซอยงานเอา
โอ้ยงานให้ดูดีแห้งคือกันเถอะ มึงหายร้อยบ่
ฮะ
มึงหายลอย
บ่มันจะแดงกัน หายที่ไปเบิดเลย
แห้งแต่ทางไป
ป้าเดี๋ยวลงไปบอกอีพ่อนั่นแน่นี่
ไปพี่น้องบ่มี
เป้า
ไปบอกพ่อมึงอยู่ไส
และ
อยู่เงื่อนกู
กลางก็ได้พ่อข้างหลังก็ได้
เราบ่มาบ่
เติมยางรถที่เพชร เอาบางสูบออกมาให้แล้วบ้างแล้วนะแต่หนานะกูว่ามันยังอ่อนอยู่
หาป้าลงไปบอกอีพ่อตา
ไก่กระดอก
มึงสิไปน้ำกันบ่
เดี๋ยวไปนู่นกันเบิดอย่างนั้นเนาะ
แล้วก็ยากนะ
มึงก็ให้หน้านะขี่รถคันน่ะลงไปก็พ่อเก้านะ
เออไปใช่ปะ
ก็จะขึ้นมาพอดีมันตื่นร่มรถแล้วนี่
เออ
มึงสิให้บักแป๊ดตีทอนไปล่าน้ำอีกบ่
เดี๋ยว
เอาบางสูบออกมาลูก
ผมอีหยัง
หนูน่ะไม่ต้องนั่งหนูน่ะถ่าลงหน้าไล่ป่าเลย
ผมอีหยังน่ะ
บ่ได้ทรงขยามันแหละบางทรง อยากมุดอยากอ้อน
อ่ะ
เนาะ
อ่ะอยากอ่อนเบิดช่องคันนั่นแหละ
ฮะ
กำลังเติมลงรถล้มรถพี่น้องเอ้ยตะเว้นกำลังขึ้น
ว่า
น้องแทนก็นอนอยู่บ้านโมงบ่ฮู้ว่าแนวใดเลยอาจสิบ่ได้หายมั้งเขาบ่ได้โทรมาเนาะ ทางนั้นเขาบ่ได้โทรมา
บักวันมันก็ไปหาเมียมัน
จังว่าปวดแท้
แน่เว้า
เขายาดำบ่ได้โทรมาพี่น้องเอ้ยอาจสิบ่ได้เป็นหยังละมั้ง
ปวดแล้วก็หาลูกหาเมียให้มัน
ลมหนาวในนี่โอ้ยขี้เหาะพี่น้องขวมกะ
ไปเอาแต่ว่า
มันไปกัน
ส่งน้าสาวกับน้าบ่าวเลยพี่น้องเอ้ย
ยังมันออกมาใช้แท้ มึงเอาบ่แหนนบ่ จำนึ่งก็ได้ได้ เบ่งลายแต่ที่บ่ม่วน เจ๋รถก็จะใช้ตัวหนึ่ง กูนะเฮือนกูนะพ่อแต่เขาที่ขึ้นออกเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ถือได้กวด
บักอ้ายลงมาบ่มื้อนี้บักอ้ายลงมาฮอดบ่
ฮอดแล้วฮอดบ้านเขาไปแล้วอีกคืนไปแล้วสิขึ้นมาบ้านเฮานี่นะ
โอ้
เขาบอกน้อย
พี่บ่ได้มานำบ่ซะ บ่ปะ
จังว่าพังเบิ่ง แล้วเขาสิว่าแนวใด ได้ยินแต่ว่าอันเอาเขาไว้
อันดองมันดันมือใด
เมื่อวันที่18มื้อนี้แหละสิไปหาเลาะอีกนี่ จะแม่นปั๊บสงกรานต์เดี๋ยวนี้ไปก็ดี
บ่
อ้าว
ให้มันแล้วมันทั่วจังเสียนะ
ให้ละ100
มันลิ้นนะ
เออ
ให้ละ100แหละ
ลิตร50
มึง
ละ100 50มันก็เอา
เออ พี่น้องมาซื้อเบียร์พี่น้อง
ถามมาตลาดเนาะ
เมื่อวานดูคลิปพ่อน้องแทน
ดูคลิปของน้องแทนว่าไง ติดตามน้องด้วยนะ ไอ้อ้วน
คน
มันใช้ได้ติเฮ้ย
อ้าวเดี๋ยวจะให้พ่อมาทำ
โอ้ยหายคายังได้บ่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 
ไปเห็นยัง
ให้ร้านเคยไว้ใช้ ไว้ไปเรียนมากระลอกต่อ
ค่าเฮือค่าฟังพุ่นพ่ออยู่บ่
พออยู่ดอกมาเอามาพี่เอามาพี่
โอ้
ว่าคุณจะไปเฮ็ดใบข้าวพอไป
ไปไปจ้ะ
ไปยัง
ก็จะเอาเท้าลงไปหันแล้วก็
ครับ ครับไปไปน้ำแม่เด้อพ่อเอาลงไปทาที่ลงมาได้บ่วะ
บรรยากาศพี่น้อง ได้อะไรไปด้วย ได้เบียร์สองแก๊สพี่น้อง เบียร์ลาว
มันขับผ่านมันเราได้มันบ่มีแนวใช่
ไปไป
ฮะ
แม่น พูละแก๊ส
คนละแก๊ส
แม่น แม่น
สองคน สองคนสองแก๊ส บ่มีแนวใส่แนวหัดแนวโจ๊กจังซี่เนาะ
บ่มีขับคัน
โอ้
ซื้ออยู่นี่
มาซื้ออายุนี่
ว่าซื้อก็ต้องเขาให้เขาใส่กระสอบแม่กระสอบเวียดแม่กระสอบดำๆ
มีอยู่บ่นั่น
นี่แล้ว นี่ร้านเขาน่ะ
ขี่ไปซื้อเขา
ไปซื้อเอาเฮ้ย
โอ้ยรถไม่ยากหรอก
เอามากระแจรถ ว่าอ้ายพี่น้องแม่น้ำโขง
พวกไอ้ชอบเลยเล่นหน่อยว่าแจกเลยมันบ่ถามซ้ำมาโลด เลยว่าทำไมก็แจกเอากิน
แม่งแทนขี่รถลงมากับไอ้อ้วนพูนพี่น้องทา
คนละ60 บาท
บักอ้วนนี่บ่ได้บักอ้วนนี่บ่ต้องเมื่อนำกะยาเนาะอ้วน ใบนะจักบาทสาว
หน่อยนึง ให้ไปน้ำมาบ่ไปเลย
อื้อหือบ่ไปได้ไปหยัง
นักมวยบ่นี่
ไปคือไปลูก
ไปกระสอบเบิ่งนี่นะ
สูงย่างมานั่งเด้อ
ตอนเรา
ไป พอเลย
380
ลงมาส่งน้าสาวพี่น้อง ลงตะพังคลอง
380
ไอ้อ้วนมันเมื่อปลาแล้วไอ้อ้วน พ่อแทนสิกล้าขับลงมาคือเฮาเหรอ พ่อไม่ได้ขึ้น พ่อจะอยู่ลาว บรรยากาศพี่น้อง
180ก็ซื้อตัวบุญเติม บ่ฮอดบุญเมื่อแล้ว
ไปอยู่เมื่อคืนนี่คนทำบ่ ไม่ตกอยู่เลยนี่เนาะ
เฮ็ดงาน18แล้ว
อ๋อบุญบังไพ่นี่บ่ลุง บุญบังไพ่นี่บ่
ใจบุญในฟังนั้น
แม่น
จังเลยเด้อ
ก็มีบุญบังไพ่นะตัวก็มีแต่บุญบังไฟแล้ววันที่25
บุญของไฟเนาะ
แม่วันที่25มีแต่บุญบังไฟแล้ว
ลำยองๆคือกันนั่นแหละคนต้องห้ามสนใจ
เออพอน้องแทน
สงสารผู้จ้าง ไปรับไปเต็มที่
นี่แหละพี่น้องด้านนี่แหละเฮ็ดเส้นอันท่านี่แหละเฮ็ดเส้นเฮานะเฮาย่างนะจนเจ็บขาพี่น้องนั่งเท่าเดียวนี้แหละจ่องจน
ได้เนาะ ผมถึงจะวางจังเป็นกัน
เอียงมันต้องพูด
ผมถึงจะวางกัน เออ มาเลยจะแตกมันหัน เห็นแล้วมีติดแต่บาด
บ้านตัวเองเบิ่งสิเบิ่งบ้านตัวเองว่าห้ามละห้ามห้ามละห้าม
ในอ้ายนะเพิ่นฮอดอาฮอดอันฮอดอันนี้แล้วละบ่าว
เก็บเป็นหูสองหูเลย
ไปน้ำบ่อน้ำบ่อกันยังห้าม คืนนี้มาเบิ่งบ้านนะบ่บ่ บ่ได้ไปเบิ่งแล้วฮะ ฮอดบ่มีฮอดคน คนมันตกเด้ คนเดียวกันมีคนมาห้ามหวัด
หายไป
เอานอนลงเออ
ได้ที่ลำนี้มันแก่
เอ้ไป
ได้แล้ว
โอเคบ๊ายบายอ้วน บ๊ายบาย บักอ้วนเมื่อแล้วพี่น้องบักอ้วนเมื่อปลาแล้ว ถ่ายคลิปอีกแล้ว <laughs> จับแต่โทรศัพท์ <laughs> บ๊ายบาย เหลือแต่ลูกชายพี่น้องเลยวันนี้ลูกสิได้มาหาลูกชายแล้วแหละ
เอาแล้วก็เจียลง
พี่น้องเมื่อแล้ว เฮาก็สิได้ขึ้นแล้วพี่น้องอากาศก็หนาวเย็นลงมากะ หนาวทั้งหนาวทั้งเย็นทั้งอันนั้น โอ้ในอ้วนเมื่อ ไปพี่น้องเฮาก็ สิได้ขึ้นแล้วนะพี่น้อง รถตู้เพิ่นลงมาขึ้นนั่งขึ้นนำกันได้บ่นี่เฮ้ย
โอ้ยแต่ขึ้นผู้เดียวมันไปรอดแหละ
น่ะเจ้าน่ะคอยว่าแล้วคอยบอกให้เจ้าขับรถลงมา นี่แหละเพิ่นให้คอยย่างบัดนี้น่ะ
โลดฟังจะโลด
โอ้ พี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทนน่ะ ถ้ามาให้แม่น้องแทนย่างขึ้นไปอีกแล้วบัดเพิ่นน่ะให้ขับรถลงมาเพิ่นบอกขับรถลงมาได้เพิ่นน่ะ จะแม่นสะพ่อน้องแทน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ลังไอ้อ้วนพุ มีอยู่กลางคลองพุ รถเข้ามาตลาดหลายหลายพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์เลยตลาด เข้ามาตลาดกันก็หลายคนอยู่เด้มื้อนั้นเด้พี่น้องขึ้นด้านนี่แหละเฮานั่นโอ้ยบ่จักคนของมาขาเฮาน่ะเจ็บเบิดสองขาพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮาละเมื่อยเมื่อย นี่ก็ย่างขึ้นนี่ก็นี่ ให้พ่อน้องแทนอันนั้นก็บ่ เมื่อพี่น้องเข้ามาทาด้าน เข้ามาหาซื้อของไปขาย บ่ว่าหยังหลายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่อง น้อง แทน เด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่อง น้อง แทน แหน่เด้อจ้ะ ลงมาส่งน้าสาวกลับบ้านพี่น้อง